โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกันกับช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถบ้านนะครับสวยๆเข้ามาให้ชมนะครับอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก อี นะครับ ตัวนี้นะพิเศษเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ รถบ้านแท้ไม่เคยแก๊สนะครับ วิ่งน้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมพาไปชมรอบคันก่อนนะครับครับผม โอเคครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ชมกันนะรถเข้าใหม่นะครับ เกียร์ เอ็ม ที นะครับ รถบ้านนะครับ หายากนะครับ เพิ่งจะเข้านะครับ นานๆจะมีนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ รถบ้านไม่เคยแก๊สนะ ตัวนี้นะครับ เป็นตัว E นะครับผม ดิสเบรกสี่ล้อนะ ตัวนี้นะครับ พิเศษเลยครับ เพิ่งเข้ามานะครับ เนี่ยครับ ล้อแม็ก วี พี สิบเจ็ด สวยๆเลยนะครับ สีสันนี่ตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สวยมากๆนะครับผม ตัวนี้นะ ให้ดูรอบคันนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ตัว E นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อสวยๆเลย
ตายแน่ ใช่แน่ป้าเอ้ยติดบัตรคุณป้า อะไรอะไรแม่ก็จะติดแต่คนอื่นง่าย
นี่ครับ ท้ายสวยๆ ไฟใสๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะ
จะไปซื้อคัตเติ้ลบัตรแล้วเนี่ย
สภาพสวยพร้อมใช้เลยนะครับผม ตัวนี้ผิวพรรณสวยเลยนะครับ เกียร์ เอ็ม ที นะครับ หายากกว่าออโต้นะครับ ที่สวยๆนะครับ ที่ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถคันนี้วิ่งแค่แสนหกเองนะครับผม แสนหกกว่าๆนะ นี่ครับ ไฟหน้าใสๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับผม สภาพนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับผม ตัวนี้นะ นี่นะครับ ด้านซ้ายฝั่งนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ รอบคันนะครับ สีสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงาฉ่ำ สีเดิมผิวพรรณสวยนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้ ฝากระโปรงนะครับ นี่เปิดไว้เฉยนะครับ ปิดลงปกติ สวยๆนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ เบาะ บี พี นะครับ ปูพรมพื้น หก ดี นะครับ สวยๆ สภาพสวยๆเลยนะครับ คอนโซลสวยนะครับ พวงมาลัยอะไรสวยหมดนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับ เบาะแน่นๆ ฟูๆ สะอาดๆเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ วิทยุนะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้นะ หายากมากๆนะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยนะครับ มี อ่า แอร์แบ็กนะครับ ตัวนี้ แอร์แบ็กนะ เฉพาะตัว E นะครับ มี แอร์แบ็กนะครับ รถบ้านแท้แน่นอนครับ ไม่เคยแก๊สนะครับ ไม่เคยเจาะแก๊ส สวยๆเลยนะครับผม ผมสวยมากๆนะครับ ปูพื้น หก ดี ตรงรุ่นนะครับผมสะอาดๆเลย ท้ายนะ ตัวนี้ครับ นี่ครับ สภาพสวยๆเลยครับแผงประตูสวยๆมากนะครับเป็นระบบไฟฟ้านะตัวนี้ครับเบาะเดิมๆสวยๆสะอาดนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับผมตัวนี้นะนี่ครับ สวยมากๆนะครับ ผมปูพื้น หก ดี นะครับตัวนี้นะนี่ครับ ตรงรุ่น ปูใหม่ถึงสวยเลยนะครับผมตัวนี้ครับ นี่นะครับเอาให้ชมกันจะๆเลยนะครับว่ารถเดิมๆสวยๆนะครับ ท้ายเดิมๆนะครับผมเนี่ยครับซ้ายขวา เดิมๆสวยๆนะครับ นี่ครับภายในสวยสะอาดมากนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับไม่เคยเจาะแก๊สนะครับให้ชมเลยนะครับรอยอาร์ครอยอะไรอยู่ครบเดิมหมดนะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้นะ นี่ครับท้ายเดิมๆนะนี่ครับ ให้ชมท้ายสวยๆเลยนะครับผมนี่ เดิมๆไม่แรงอยู่ครบหมดนะล้อยางอะไรอยู่ครบหมด ใหม่ๆนะครับแทบจะไม่เคยถอดมาใช้เลยนะครับผมตัวนี้นะ กุเดิมโรงงานสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากๆครับผมตัวนี้ นี่ครับ โอเคครับนี่ครับสวยเลยนะครับท้ายเดิมมากๆย้ำนะครับไม่เคยเจาะแก๊สนะครับสวยเลยครับ นี่ครับใสๆเลยนะครับสวยๆเลยนะครับผมภาษีปีหกแปดนะครับหมดปีหน้าเลยนะครับนี่ครับ เครื่องคานหน้าเดิมๆนะตัวนี้ครับให้ชมมันก่อนนะครับ เนี่ยครับ เพจโรงงานอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับผมตัวนี้นะ สวยๆเลยนะครับผม นี่ครับ เดิมๆเลยนะครับผมเครื่องสะอาดๆนะครับเพจอะไรอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ เครื่องแห้งๆเลยนะครับไม่มีเยิ้มนะเครื่องสวยมากๆเครื่องเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนเครื่อง นะครับ สภาพสวยสะอาดมากๆนะครับเครื่องยนต์นะครับ เข้าเกียร์นุ่มเลยครับไม่มีกระตุกนะตัวนี้นะครับขับดีมากๆนะครับผม สวยๆเลยนะครับ
Yeah, yeah. Ah. It gets confusing when you say you love me, then you say that we're just friends. You must be thinking this is
โอเคครับก็รายละเอียดนะครับคันนี้นะครับเป็นเจ้าโคโรล่านะครับ อัลติสนะครับปี สองพันสอง นะครับ เกียร์ เอ็ม ที เป็นรถบ้านแท้นะครับรถวิ่งแค่แสนหกนะครับรถคันนี้ไม่เคยแก๊สนะครับสภาพสวยมากๆอันนี้เป็นรถบ้านนะครับ สภาพนี่สวยเลยนะครับสี ตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวยๆภายในสวยนะครับมีพรม หก ดี นะครับรถคันนี้นะครับขับดีมากๆนะครับเป็น ตัว E เกียร์ธรรมดานะครับเป็นรุ่นดิสเบรกสี่ล้อนะครับตัวนี้นะพิเศษนะครับดิสเบรกได้สี่ล้อนะครับรถคันนี้ไม่เคยแก๊สนะครับสวยมากๆขับดีนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตัวนี้นะ ช่วงลงช่วงล่างดีหมดนะครับพร้อมใช้งานมากๆนะครับเป็นตัวหายากนะ เจ เอ็ม ที นะครับส่วนมาก เจ เอ็ม ที จะเป็นแท็กซี่หมดครับตัวนี้เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคันนี้ผมเปิดราคาไว้นะครับแค่ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง เบอร์โทรด้านบนหัวคลิป เอาไปนะครับไม่ต้องทำอะไร โอเคครับ คันนี้นะครับผมมีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ไม่สะดวกมาดูนะครับผมบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ คันนี้มีบริการเก็บปลายทาง ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยแน่นอนครับก็คันนี้นะครับพร้อมใช้เลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับเกียร์ เอ็ม ที ดูแลง่ายไม่จุกจิกคันนี้เลยครับ ฝากไว้ด้วยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง เบอร์โทรด้านบนหัวคลิปโทรมาได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ